วันนี้วิมมีข่าวดีมาบอกสำหรับผู้ประกอบการหน้าใหม่ไฟแรง ตอนนี้โลตัสเขามีโครงการดีๆ ที่ให้ทุนสนับสนุนกับผู้ประกอบการมากกว่า สี่ล้านห้าแสนบาท ในโครงการ SME มีดี สามสิบ ปีโลตัสพร้อมเปย์นี่เป็นโครงการดีๆ ที่โลตัสอยากสนับสนุนผู้ประกอบการหน้าใหม่ ให้กล้าที่จะสร้างสรรค์ธุรกิจใหม่ๆ และนี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญที่มากกว่าการเปิดร้านในพื้นที่ของโลตัส เพราะครั้งนี้โลตัสจะให้การสนับสนุนทั้งด้านของความรู้ เงินทุนและพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้า และที่พิเศษไปกว่านั้น มีเงินรางวัลมูลค่ารวม สี่ล้านห้าแสนบาท ถ้าใครมีไอเดียดีๆ หรือแผนธุรกิจที่เจ๋งๆ สามารถเข้าร่วมโครงการ SME มีดี สามสิบ ปีโลตัสพร้อมเปย์ได้เลยนะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ผ่านเข้ารอบจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าอบรมหลักสูตรเสริมศักยภาพทางธุรกิจจากผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด เพื่อยกระดับธุรกิจเข้าสู่ห้างโลตัสที่จะเริ่มในเดือนตุลาคมนี้ แอบกระซิบว่าเขารับจำนวนจำกัดแค่ สามสิบ ธุรกิจเท่านั้นนะคะ โลตัสตั้งใจและมุ่งหวังที่จะให้ SME กล้าที่จะสร้างสรรค์ธุรกิจใหม่ๆ และก้าวไปสู่ความสำเร็จ โดยมีโลตัสเป็นแพลตฟอร์มแห่งโอกาส ในการสร้างสรรค์ไอเดียธุรกิจ ถ้าใครสนใจอยากได้ทั้งโอกาสและเงินทุน สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หารายละเอียดแล้วรีบไปสมัครกันเลยนะคะ